มื้อนี้บ่าวเอสิพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวนะครับ แปลงนาข้าวข้าวเหนียวดอ กข 10 นะครับ อายุ 2 เดือนกับอีก 2 สัปดาห์หลังการปักดำนะครับ จะบอกว่าพี่น้องครับ ข้าวตอนนี้เริ่มออกดอกออกรวงให้ยลโฉมให้ได้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ กำลังออกดอกออกฮวงบานสะพรั่งแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ นี่ครับ กลางเดือนกันยายนครับพี่น้อง บ่าวเอปักดำในช่วงต้นเดือนกรกฎาครับ ดำช่วงต้นเดือนกรกฎา ตอนนี้เดือนกันยาแล้วพี่น้อง อู้ย เบิ่งกอข้าวซ่อนอ่อนซ่อนครับพุ้นนะ ลักษณะฮวงเขาจะเป็นออกสีดำๆแบบนี้ครับ ข้าวสิอยู่เสมอลืมเลยนะครับผม เสมอลิบนะครับผม แนมเบิ่งสุดลูกหูลูกตา ประมาณ 1 ไร่ 2 งานนะครับ ประมาณนี้ แปลงนี้นะครับ บ่าวเอกะสิเกี่ยวมือเองเฉพาะโตที่เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ส่วนที่เอาไว้ถ้าสีกินนะ บ่าวเอจะใส่รถเกี่ยวนะครับ ก็คือจะแบ่งเกี่ยวเอาเองเฉพาะหม่องงามๆ เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ครับ ก็จะเลือกเกี่ยวฮวงดีๆ ฮวงสมบูรณ์นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของรถเกี่ยวนะครับผม ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ